สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้นิสาพามาชมต้นไม้ ในบ้านของนิสานะคะ ต้นไม้หน้าหนาวเนาะค่ะ เอามาหลบอันนะเอามาหลบหนาวนะคะ ในบ้านนะคะ นี่นะคะ เอาไว้ใต้หน้าต่างจังซี่เนาะค่ะ ให้เขารับแสงสว่างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกระสิบ ประมาณนี้นะคะ เห็นใบยักษ์ยักษ์จังซี่นะคะ นี่นะคะ คือใบขาดน้ำเนาะค่ะ ใบขาดน้ำค่ะ นี่ก็สิเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นพริกเนาะค่ะ ต้นพริกกับต้น ตะไคร้ค่ะ ก็อยากงามคักค่ะ นี่ค่ะ ดกดกค่ะ ดกคักนิสาเด็ดใบใหญ่ๆมันออกเนาะค่ะ ให้เหลือแต่ใบน้อยๆนะคะค่ะ หลอดมาได้2 ปี3 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่อันช่วงเป็นโควิดนะคะ ค่ะ ลักษณะกสิ แบบนี้นะคะ นี่คือในบ้านนิสาค่ะ นอนชมต้นไม้ <laughs> สบาย สบายมากเลย แล้วก็หม้องนี้ก็สิเป็น ตู้ปลาค่ะ ตู้ปลากะสิ ต้นไม้จริงเนาะค่ะบ่แม่นต้นไม้พลาสติกค่ะ อันนี้ต้นไม้จริงค่ะ แล้วก็2 อาทิตย์บ่อยู่บ้านนี่เพราะว่าแม่แฟนเพิ่นเสียเนาะค่ะนิสาก็เลย บ่ได้พากันอยู่บ้านนะคะบัดนี้ก็ ค่อนข้างจะ สูงแล้วค่ะต้นไม้ปกติก็สิ บ่ให้ปล่อยให้สูงปานนี้เนาะค่ะก็สิตัดแต่งตลอดนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ แนวทำความสะอาดเนาะค่ะนี่ค่ะ บ่ได้เอามือเข้าไปล้วงอันในน้ำเนาะค่ะ มันมี แนวขัดมันอยู่ค่ะนี่ค่ะ ปลาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าด้วยต้นไม้ สูงนะคะ นี่นะคะ นะคะ งามค่ะ ตู้ปลานี่ก็ประมาณ280 ลิตรนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้จริงเนาะค่ะ ต้องดูแลคือกันค่ะบ่ได้ดูแลอย่างนี้ค่ะ อันน่ะ ดูแลต้นไม้ค่ะนิสาดูแลต้นไม้เนาะค่ะ เพราะว่า ต้นไม้มันใหญ่ไวนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็ ครัวเนาะค่ะต้นไม้ในครัว เมื่อกี้บ่ได้เปิดไฟเนาะค่ะ ค่อนข้างจะมืดตอนนี้เปิดแล้ว มื้อนี้บ่มีแดดเนาะค่ะข้างนอกนี่ค่ะ คือต้นไม้ในครัวเนาะค่ะก็สิประมาณนี้ค่ะ ปลูกไว้เชยชมนะคะ เวลาเฮ็ดกับข้าว เวลาอยู่ในบ้านนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าเวลาอยู่บ้านคนเดียวค่ะ แก้เซ็งหรือแก้เหงาได้อยู่ค่ะ คันมีต้นไม้ นี่ค่ะ เวลามาออกกำลังกาย <laughs> ก็ได้ชมต้นไม้ไปนำค่ะ นี่ล่ะค่ะ แสงอันหน้าต่างนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือกันค่ะ ขึ้นมาบ้านเมื่อกี้แล้วเนาะค่ะ นิสาก็ฟ้าวเอาน้ำมารดเนาะค่ะ เพราะว่าเธอแห้งมากเลยเบิ่งนะ คิดว่าบ่รอดดอกค่ะ ต้นนี้นะ บ่รอดค่ะ รดเมื่อกี้นะคะ เห็นบ่นะคะ หยดน้ำยังมีอยู่ นี่นะคะ รดนิดหน่อยนะคะ พอได้จมไปข้างล่างไว้นะคะ นี่ค่ะ บ่รดหลายเนาะค่ะ นี่นะคะ คือต้นไม้เมืองหนาวเนาะค่ะ นี่คือต้นผักแพวนิสาเนาะค่ะ กระถางใหญ่มากเลยนะคะ บานเต็มบ้านเลย แต่ด้วยความที่เขาแบบว่า กระถางใหญ่นะคะ บัดนี้น้ำบ่ถึงเนาะค่ะ 2 อาทิตย์บ่อยู่บ้านนี่ก็สิบ่ปานใดนะคะ เขาก็เลยแห้งนะคะ แห้งกรอบไปเลยเบิ่งนั่นนะคะ แต่ว่านิสาก็จะตัดออกเนาะค่ะ ตัดจากตรงนี้ เพราะว่ารากเขายังมีความชื้นๆอยู่นะคะ นิสาขึ้นบ้านนิสาก็ฟ้าวเอาน้ำมารดคือกันนะคะ เบิ่งนะ จมออกมาแล้วเอาน้ำรดค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนพวกหมู่นั่นนะคะ เป็นต้นไม้ที่ทนหนาวเนาะค่ะ นั่นนะคะ บ่ต้องจมเขาในบ้านนะคะ ค่ะ บ่ทันได้เก็บบ้านอยู่ค่ะ เพิ่งเข้าบ้านมา นี่เนาะค่ะ คือบ้านของนิสานะคะ เอาละค่ะพี่น้อง จั่งใดกะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ